ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรสใหม่แล้วนะรสสาหร่ายคริสก็ตื่นเต้นมากแล้วตัวเองก็ไม่ได้ชิม
อ่าฮะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะว่าจะอร่อยหรือเปล่าจะสู้สีเขียวกับสีเหลืองได้ไหมเออ
ค่ะ อืม original กับบาร์บีคิวได้ไหมอย่างนี้
ใช่กับสีส้ม ปรากฏว่าวันถ่าย ที วี ซี ได้ลองทานอร่อยมาก
ใช่คริสพยายามบังคับให้ทุกคนหลังเวทีชิมอยู่ได้
อร่อยมาก
ซึ่งทุกคนก็ชิมและยืนยันว่าอร่อยจริงๆ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าทั้ง original แล้วก็บาร์บีคิวได้รับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าผลตอบรับมากอยู่แล้วว่าพี่คริส
ค่ะ
และพอออกรสสาหร่ายมา
อืม
มันจะประสบความสำเร็จเท่าเดิมไหมคุณว่า
มันต้องประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมด้วยค่ะ เพราะเรารวมพลังกันสามสีเลยคราวนี้
ค่ะ อืม
อืม
มันก็จะอร่อยแบบเต็มที่เพราะว่าไม่ต้องห่วงเพราะซันไบทานยังไงก็ไม่อ้วนใช่ไหมพี่คริส
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าซันไบต์เนี่ยหลาย ๆ คนถ้าเกิดเคยทานอยู่แล้วเนี่ยก็จะน่าจะเป็นคนที่รักษาสุขภาพพอสมควร ไม่งั้นก็คงจะไม่หยิบขนมชนิดนี้ถูกไหม
ค่ะ ถูก
คราวนี้เนี่ยขนมของเราเนี่ยอยากจะย้ำว่าไม่ใช่มันฝรั่งนะ ของเราเป็นมัลติเกรน
เอาล่ะ มัลติเกรนคืออะไร ในเคสที่ไม่มีใครรู้ว่ามัลติเกรนคืออะไร ฟังค่ะ
มัลติเกรนคือเป็นธัญพืชต่างๆมาผสมรวมกัน
แล้วก็อบด้วย
อบด้วยไม่ได้ทอด แล้วไม่มีไขมัน ไขมันน้อยมาก
เลิศ
คราวนี้เวลารับประทานเราจะทานกี่ถุงก็ได้ เราไม่ต้องมากังวลว่าพรุ่งนี้ฉันต้องออกกำลังกายอีกเจ็ดชั่วโมง
ไม่จำเป็น
<laughs> ไม่จำเป็น
ในเมื่อเราทานอย่างถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนๆมาแล้วทุกคนยืนยันเราการันตีได้ว่าตัวจริงผิวหุ่นเป๊ะ มีเคล็ดลับอะไรที่จะแชร์ดันไหม
จริงๆมีเยอะมากค่ะ คือการดูแลสุขภาพเนี่ยหลายๆคนก็ก็น่าจะทราบอยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เบสิกก็คือดูจากภายในแล้วก็ภายนอก
ค่ะ
คือภายในเนี่ยก็คือรับประทานอาหารที่ถูกต้อง นอนให้เพียงพอ กินน้ำเยอะๆ อันนี้ทุกคนรู้หมด
จ้ะ
ภายนอกก็ออกกำลังกายตามปกติ แต่เพียงแค่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีเคล็ดลับต่างๆมาแนะนำแบบง่าย
เนาะเดี๋ยวเรามารู้เคล็ดลับต่างๆของพี่คริสกับน้องโอปอลไปด้วยกันนะคะแต่ว่าเรามีอะไรอยากอวด
ๆค่ะ
อันนี้คริสยังไม่เคยเห็น
อะไร
เมื่อกี้เราดูเบื้องหน้าภาพยนตร์โฆษณาไปแล้วน่ารักมาก
ค่ะ
แต่เบื้องหลังล่ะ จะน่ารักจริงหรือเปล่า คริสจะร้ายเหวี่ยงอย่างไรอะไรไหม ไปติดตามเบื้องหลังค่ะ นางเป็นคนร่าเริงค่ะ
อร่อยมากค่ะ
และนี่คือเบื้องหลังของเราค่ะกับคุณเคล็ดลับมีทั้งภายในและภายนอกเรามาลงรายละเอียดได้ไหม
ได้
การกินที่ถูกต้องมันคืออะไร
จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากนะคะ เรากินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่แต่ว่าเราอาจจะกินแบบของอ้วนๆที่เราชอบเนี่ยไม่ได้ทุกวัน
ค่ะ อืม
คือเราต้องแบ่งตารางให้ตัวเองค่ะ
ค่ะ
อย่างวันนี้มีมีอาหารที่แบบสามารถกินได้ทุกวันตามใจปาก
วันนี้ พี่คริสนำเสนอหนึ่งเมนูค่ะซึ่งไม่ใช่แค่โอปอกับคริสแต่ว่าเป็น
หนึ่งเมนู